สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมจะกล่าวถึงบุคคลในสามบ้านเป็นหลัก เท่าที่มีข้อมูลที่ปรากฏในโซเชียล หรือเป็นข้อมูลที่คนนั้นเขาพูด แสดงออกมาจริงๆ ไม่ได้แต่งเติมใดๆทั้งสิ้น บุคคลแรกเราจะมองข้ามเธอไม่ได้ บุคคลนั้นมีอิทธิพลต่อรูปคดีอย่างมาก นั่นคือผู้สูญเสีย หรือผู้เป็นแม่ มีอะไรที่น่าสนใจมากในคดีนี้ เราไม่ได้หมายความว่าท่านคือคนลงมือ แต่เราเนี่ยอยากนำข้อมูลบางประการกลับมาอธิบายให้ท่านทั้งหลายช่วยวิเคราะห์กันไปด้วย อันแรกสิ่งที่คุณแม่ได้ทำให้เกิดข้อมูลเหล่านี้ขึ้น ที่ติดใจมากก็คือแม่บอกสังคมว่า เธอให้ลูกหรือพี่สาวคนโตโกหกเรื่องเวลาน้องหาย ให้โกหกว่าเผลอหลับไป สิบ นาที ตื่นมา เก้าโมง คือตอนนั้นทุกคนกำลังอยากรู้ว่าน้องหายกี่โมง อยากรู้ข้อมูลข้อเท็จจริง คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องที่สุดคือพี่ บอกความจริงได้ไหมว่าไม่เห็นน้องหรือรู้สึกว่าไม่เป็นไม่เห็นน้องบริเวณที่ตัวเองอยู่ประมาณกี่โมง จริงๆแล้วน่ะควรจะบอกความจริงครับ เพราะเขาน่ะเป็นน้อง แต่ทำไมจึงโกหก ถ้าไม่โกหกจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะสามารถช่วยกันได้ทันท่วงทีแต่เมื่อโกหกแล้วทำไมจึงโกหก ปล่อยเวลาที่จะให้ชาวบ้านรู้ความจริง ส่วนตัวน่ะคิดว่าเสียหายมาก ทำไมไม่บอกความจริง หรือมันเป็นผล ผลเสียต่อใคร หรือถ้าพูดความจริงน่ะ ข้อมูลอีกอย่างคือคนที่เป็นพี่ไปเจอป้าแตนในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วไปถามป้าแตนว่าเห็นน้องไหม ป้าแตนถามว่าทำไมหาน้องไม่เจอ เธอก็บอกว่าเผลอหลับไป สิบ นาที มัวแต่ดูมือถือ เผลอหลับไป ยังไงก็หาต่อนะ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ตาก็มาทำคลิปขอบคุณ เอฟ ซี ลูกหลานที่รู้ว่าตาไม่สบาย แล้วโทรเข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจตา หายเร็วๆ เป็นห่วงตา คิดถึง ลูกหลานก็อยากให้ตา หายจากเป็นไข้เร็วๆ วันนี้นะตาก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ตาก็กินข้าวได้เยอะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานกินข้าวแทบไม่ได้ กินได้นิดหน่อย ขอบคุณป้าแตน ที่คอยดูแลพ่อ เรายังมีลูกหลาน ลูกหลานยังรักและคิดถึงเราอยู่ คอยดูแลเราทั้งหายามาให้ เอฟ ซี อยู่ต่างแดนก็ส่งกำลังใจมาให้ ตาก็คิดว่าช่วงนี้ยังขึ้นไลฟ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อีกวันสองวัน ถ้าตาหายได้ตาจะไลฟ์กับ เอฟ ซี ลูกหลานอีก ยังเหนื่อยๆอยู่ เราก็อยู่คนเดียวไปก่อน ถ้าหายแล้วก็ค่อยออกไปหาเพื่อน ตาก็คิดว่าอีกไม่นานน่าจะหายดี มันก็เป็นไข้หวัดเจ็บคอ วันนี้รู้สึกเจ็บคอดีขึ้น ไม่เจ็บเหมือนเมื่อวาน ดีขึ้นแล้ว มี เอฟ ซี อยากจะให้ตาไลฟ์ตอนเที่ยง ตาก็บอกว่าดูก่อน ตาก็ต้องเช็ดตัวบ่อยๆ ตัวร้อน วันละสองครั้ง สามครั้ง ไอก็ลดลงบางครั้ง บางคราวเราก็ระวัง แต่มันหลีกไม่ได้ ตาก็ต้องทำคลิป คุยกับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเรามา ตาขึ้นไลฟ์ได้ ตาจะขึ้นปกติ แต่ก่อนน่ะมันก็ร้ายแรง แต่ทุกวันนี้มันก็เบาลงมาแล้ว แต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็ได้ประสบการณ์ทั้งหมด ประสบการณ์อะไร เป็นไข้อย่างนั้น อย่างนี้ ไข้มาลาเรีย ไข้จับสั่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้ไทฟอยด์ มันมีหลายอย่าง แต่ไข้มาลาเรียเนี่ย โอ้โห ตาเคยเจอ ไข้มาลาเรียมา หนาวทั้งตัวเลยนะ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เคยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาตอบกลับหนูผี ความลับมันไม่มีในโลก ถ้าอยากรู้เราต้องได้รู้ ออกมาดิ้นดิ้น ดิ้นพร่าน ออกมานั่งตอแหล ออกมานั่งหลอกลวง เอฟ ซี หนูผีความลับหลุดครับ ผมไม่อยากจะขุดอะไรมากมาย ยิ่งขุดยิ่งรั่ว ตั้งชื่อให้มันว่า ไอ้น้องนรก สิ่งที่ออกมาพูดน่ะ ปล่อยให้มันเลอะเทอะไป ข้อมูลที่มันรู้มาบางอย่าง มันไม่เป็นความจริง มโนไปเรื่อยเปื่อย เลอะเทอะ สิ่งที่กูพูดต่อจากนี้คือของแท้ มันคือความจริง ฝากถึงหนูผี มีน้าผู้หญิงคนหนึ่ง บอกมันต่างๆนานา เรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆนานา ให้มันรู้ แต่มันเป็นข้อมูลมั่วๆครับ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าน้าไหน สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ ถึงหนูผี มันหลอกลวงเขาอีกแล้ว หลอกลวงเรื่องวัวที่มันเลี้ยงมา มีกี่ตัว มีห้าตัวหกตัว ความหลุดออกมาแล้ว มันหลอกเงินครับ หลอกเงินคนในครอบครัวซื้อ มันหลอกเงินยาย เงินนั้นเป็นเงินยายหมด วัวก็เป็นวัวของเขา โอ้โห ขายวัวได้ เงินก็ต้องไปใช้หนี้เขาหมด ยืมเขามา ความลับรั่วอีกแล้ว วัวเป็นวัวของยาย หลอกเงินยายไปซื้อ วัวซื้อจริงๆ ตัวละหมื่นกว่า วัวน้อยๆ เก้าพัน แปดพัน แต่ไอ้นี่น่ะ ไปหลอกยายว่าซื้อมาตัวละ หมื่นสาม หมื่นสี่ เงินที่ซื้อวัว เงินที่ลงทุน เป็นเงินยายครับ ออกมามโนสร้างภาพว่าเป็นวัวมัน หลังจากนี้น่ะ มันจะขายวัว เงินต้องเอาไปใช้หนี้เขาหมด กำไรอยู่ไหน มึงนี่โกหกปลิ้นป้อน กะล่อนตอแหลสังคมจริงๆ ออกมาตอบกูหน่อย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาฝากถึงหนูผี ได้ทีขี่แพ้ไล่ นิสัยของหนูผีมันเลิกไม่ได้หรอก ที่ออกมานั่งด่าคนโน้นคนนี้ สันดานของมัน แต่ทำไมถึงออกมาด่า มันพูดแขวะ พูดแซะไม่เลิก คนอย่างมันต้องเจอคนอย่างกู มีคนถามว่า ทำไมนาทีไม่เลิกด่า ไม่เลิกว่า ก็ดูดิครับ ผมสมควรที่จะเลิกไหม ขนาดเมื่อคืนไลฟ์ไม่ได้เอ่ยถึงมัน แต่มันก็นั่งด่าไม่เลิก ผมก็จะด่ามันไม่เลิกเหมือนกัน เอฟ ซี คนไหนไม่เข้าใจไม่เป็นไร เอฟ ซี สายปั่น สายป่วนที่อยู่ฝั่งมันไม่ต้องเข้ามาฟัง วีรกรรมหนูผีมีเยอะ เรื่องราวต่างๆที่มันทำไว้ ประเด็นที่เคยด่า เคยว่ามัน มันไม่เคยออกมาตอบ เรื่องแผงโซลาร์เซลล์มันก็ไม่ออกมาตอบ มันว่าบ้านลุง อย่างนั้นอย่างนี้ น้ำท่วม อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่เคยย้อนดูตัวมันเอง นี่ครับ นิสัยสันดาน เลวๆของมัน นี่คือสาเหตุที่คุณตาไม่กลับบ้าน เอฟ ซี รู้ไหมครับ เพราะมันตัวเดียว ถามว่าคุณตาคิดถึงยายไหม เขาคิดถึงครับ เพราะหนูผีคนเดียว เขาถึงไม่กลับ คุณตาเคยพูดอยู่คำหนึ่งว่า อะไร ตาไม่อยากกลับบ้าน กลับไปเดี๋ยวไปเจอมัน เดี๋ยวจะทะเลาะกับมัน เดี๋ยวจะลงไม้ลงมือกับตา ทำร้ายตา ตาแก่แล้ว ตาสู้อะไรกับมันไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ตาพูด คำนี้มันไม่สมควรที่จะออกมาจากปากตา กลับไปด้วยความระแวงว่าลูกชายจะมาทำร้ายพ่อหรือเปล่า ทำไมตาคิดแบบนั้น เพราะตาเคยโดนครับ ชี้หน้าด่าจะทำร้าย แล้วมีคนห้าม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมเชื่อในบุญของลุงพล เชื่อในกรรมดี และอีกอันหนึ่งคือด้วยหลักฐานนี่แหละ เป็นการพิสูจน์กรรมครับ ถ้าลุงพลกระทำหลักฐานก็จะต้องมี ลุงพลกระทำ ถ้าลุงพลไม่ได้กระทำ หาหลักฐานยังไงก็ไม่มี กรรมนั้นก็ไม่ใช่ของลุงพล ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องคดีน้องชมพู่เลย แต่เราน่ะจะมาย้ำว่ามีคนโกหก มีคนมีพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้เราแค่มาย้ำ ต่อมา เพราะคดีน้องชมพู่ พวกเขากำลังตกในที่นั่งลำบาก พวกเขาก็มีปัญหาเยอะด้วย เยอะกว่าลุงพล เห็นมีการเรียกพยานใหม่กันพรึบเลย นั่นแหละครับ คือเหตุผลว่าที่ว่าแน่ๆ ที่ว่าหลักฐานแน่นปึกๆ อย่างแย่ครับ เพราะเรามาย้ำ ย้ำเมื่อย้ำแล้ว คนมีปัญญาก็จะเห็น ดังนั้นถ้าคุณว่าแน่ ทำไมต้องมีการเรียกพยานเพิ่มอีกเพียบ จริงๆแล้วน่ะ เขาให้คัดพยานที่เน้นๆ ไม่ต้องมาก วัตถุพยานหรือเรื่องราวต่างๆที่จะมาบอกว่าลุงพลน่ะเป็นคนทำ ถ้าแน่จริงน่ะ เขามีไม่มากครับ ถ้าลุงพลทำจริง พยานหลักฐานจะไม่งอกออกมา แต่จะเป็นความเป็นพยานจริง ใช้ สามสี่ พยาน หลักฐานนี้ลุงพลก็แย่แล้ว ดังนั้นดูจากเรื่องที่เกิดขึ้นบ่งบอกว่ามันมีปัญหา พยานเป็นหางว่าว แปลว่าเรื่องมันมีปัญหาครับ ของดีมันไม่สั่นไม่ไหว มีหลักฐานเดียวก็ชนะได้ ถ้าเป็นหลักฐานจริง หลักฐานไม่กี่อย่างก็จบแล้ว เราเชื่อว่าลุงพลไม่ผิด หลักฐานพยาน หกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยปาก แสดงว่าไม่มีวัตถุพยานที่แน่ชัด